สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ซิ่นผ้าทอสวยๆจากช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ วันนี้เรามีราคากลางๆมาให้ชมนะคะ ตัวซิ่นจะออกเป็นสีเทาครีมเป็นลายตาล้อนะคะ ตัว หัวซิ่นเนี่ยเราด้นให้เรียบร้อยเป็นลายไข่มดนะคะ แต่ว่าเชิงตีนจกเนี่ยจะไม่ใช่งานขนเม่น จะเป็นงานทอมือยกดอกค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ผืนนี้เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อย ราคาอยู่ที่ มีแค่5ผืน เพราะฉะนั้นรีบจับจองกันนะคะ เชิงตีนจกก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้จะมีความคล้ายๆกันค่ะ ผ้าจากผืนใดผืนหนึ่งก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ มีคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ งานฝีมือที่งานที่เป็นงานมือจะไม่เหมือนกันสักผืนนะคะ สีสวยมากพาสเทลพาสเทลแบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดอย่าลืมจับจองกันนะคะ ลายนี้ลายตาล้อนะคะ สีเทาครีมสวยๆค่ะ สวยทุกผืนจริงๆเลย มีอยู่5ผืนเท่านั้นนะคะ คลิปนี้จับจองกันมาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะเข้าไปที่เพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ